ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว ท้องบ่อิ่มนอนบ่หลับ นี่ ได้แคบหมูมา แคบหมู มากินกับตำบักหุ่ง อันนี้ก็เป็นบักหอย หอยนา หอยปัง ตอนนี้กำลังตำบักหุ่งสู่กิน เดี๋ยวรอชม ก็ท้องบ่อิ่มมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นหอยปัง หอยนาเขาเอิ้น ซื้อมาจากตลาด โลละ 60 บาท ตอนนี้ถุงจักบาท อันนี้ถุงละ 100 กินไปหลายเติบไปแล้ว <laughs> หลายเติบอยู่ นี่ กินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ นี่ กำลังปรุงเครื่อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปรุงตำบักหุ่ง อันนี้ใส่เบิดแล้วตัวนี้ ผงชูรส ปลาร้า พริก เอา ยั่วตัวบัดนี้ อันนี้ก็สูตรแล้วแต่ละหมู่บ้านดอกพี่น้อง แล้วแต่คน สูตรไผสูตรมันนะ บักหุ่งจักบาทก็ 20 บาทบ่
25
25 บาท ซื้อมาบ่ได้เอามาฝานเองนะ ซื้อมาเป็นถุงที่เขาฝานไปแล้ว 25 บาท มันก็อิ่มอยู่เด้ล่ะสองคน สีสัน เข้าท่าอยู่ อ้าว มา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด ส้มตำรสเด็ด นะ ก็เป็นหยังก็ ท้องบ่อิ่มมันก็นอนบ่หลับ มันเป็นจั่งซี้แหละ มาแซ่บๆ พี่น้อง มา ใส่ข้าวปุ้นเข้าไป เข้ากันคักขนาดบัดนี้ นี่มาพี่น้อง สุขุสุคน อื้อหือ เป็นตาแซ่บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ย กินกับบักหอย หอยนา หอยปังเลย หอยปัง กินได้เบิดเด้ บักหอยปัง ครับหมู มาแซ่บก่อน ว่า